การที่เราได้มาปฏิบัติบูชา เราก็ น้อมนอบน้อมในสิ่งที่เราได้เตรียมกันมา ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นของเล็กของน้อย หรือจะมีคุณค่ามากคุณค่าน้อยอีนี้เราไม่ถือกัน แต่เรื่องของเจตนาของความตั้งใจของเรา ก็คืออยากจะได้มาบูชาคุณของพระพุทธเจ้าด้วยกัน วันนี้เธอตั้งใจทำความดีอยู่หลายๆอย่าง ประการแรกก็คือเธอตั้งใจ นำดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาเป็นเครื่องสักการะ เธอก็จะเป็นคนที่มีปัญญามาก เธอตั้งใจสมาทานศีลด้วยความเคารพ เธอก็จะเป็นผู้ที่มีโภคทรัพย์มาก อยู่ที่ไหนก็มีแต่ความสุข ยังเป็นหนทางที่เธอจะไปให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดคือไปนิพพานได้ เธอยังตั้งใจเจริญพุทธมนต์ เป็นการประกาศความเป็นจริงขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ เธอก็สามารถที่จะถึงซึ่งความดี เหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงได้ถึงแล้วคือสิ่งพระนิพพานได้ ธรรมใดที่พระพุทธเจ้าถึงแล้วก็ดี พระธรรมใดที่เหล่าพระอริยสงฆ์ท่านถึงแล้วก็ดีเธอก็จะถึงตามนั้น ส่วนปัจจัยที่เธอนำมานอบน้อมถวายที่จะเป็นทองคำก็ดีเงินก็ตามที ที่นี่เราไปทำเป็นสาธารณประโยชน์หลายที่โดยเฉพาะเอาไปสร้างพระพุทธรูปสามพระยืนสามสิบศอก ที่วัดโพกลวม แล้วก็ติดปิดที่องค์พระธาตุเจดีย์ที่พระธาตุแม่ยิ่งที่จังหวัดลำปาง รวมทั้งทำบันไดเพื่อขึ้นไปกราบพระที่ภูเขาบนยอดเขาที่วัดเขาพระแวง แล้วก็เอาเงินของเธอไปทำเพื่อการบูรณะซ่อมแซมพระวิหารหลังเก่า ในวัด สทาพิลมอายุประมาณสองร้อยกว่าปี วันนี้ก็เป็นบุญที่เธอได้กระทำร่วมกันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแม้กระทั่ง สิ่งที่เธอได้นำมาเป็นอาหารการบริโภคเครื่องอุปโภคเครื่องที่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อหมู่สงฆ์ทั้งหลาย สิ่งที่ยังประโยชน์ต่อภิกษุสงฆ์และสามเณร จำนวนมากต่อมาก ที่เราทำกันในปัจจุบันเนี่ย ที่บางอย่างกำลังใกล้จะเสร็จ บางอย่างกำลังเดินดำเนินการอยู่ แม้กระทั่งที่หล่อหลอมพระโมคคัลลาพระสารีบุตรไว้ในพระอุโบสถวัดพระนอนนั่นกำลังอยู่ในช่วงที่เขากำลังทำอยู่ อีกอย่างหนึ่งก็คือการถวายแสงสว่าง ที่วัดโพกลมในพระอุโบสถในช่วงพรรษานี้ก็ซื้อโคม โคมไฟไปถวายโคมใหญ่ๆนะเอาไว้กลางพระอุโบสถ เวลาพระสงฆ์องค์ท่านทั้งหลายได้ไปทำสังฆกรรมหรือไปสวดมนต์ไว้ทำบุญทำวัดทำวัดเช้าทำวัดเย็นกัน แสงสว่างก็จะได้เปิดบูชาพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย นั้นทานของเธอที่เธอตั้งใจทำกันมาตั้งแต่ต้นก็ดีเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เรากล่าวมามันก็ไปทำเพื่อเป็นประโยชน์อย่างนี้ ที่เราพูดให้ฟัง ในช่วงเวลาปัจจุบันนี้นะเราก็ทำกันอย่างนี้ ก็ขอทานของเธอจงตั้งใจไว้ให้สูงสุดคือพระนิพพานชาตินี้เป็นที่ไปกันนะทุกคน ถ้าหากว่าเรายังไม่ถึงนิพพานเพียงใดหมายความว่าในวันนี้ที่เรายังมีลมหายใจอยู่เนี่ยจนกว่าเราจะถึงเท้าของเราก้าวเท้าไปถึงพระนิพพานเนี่ย ขอให้คำว่าไม่มีจงอย่าได้ปรากฏต่อเรา ตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะไม่ว่าเธอจะทำอะไรเธอจะคิดอะไรก็ขอให้มันมีสิ่งนั้นปรากฏ มีสิ่งนี้ปรากฏเพื่อประโยชน์ตามความปรารถนาของเธออย่างสมบูรณ์บริบูรณ์อย่าให้มีสิ่งที่คำว่ามันไม่มีจะมาปรากฏกับเธอไม่ได้ ตั้งใจไว้อย่างนี้นะทุกคน ความดีที่เราทำกันเราปรารภเอานิพพานชาตินี้ ทุกคนก็ตั้งใจไปนิพพานด้วยกันชาตินี้ ถึงเธอจะบางคนกำลังใจยังไม่พร้อมแต่เมื่อไรที่เธอ ยังต้อง อยู่ในที่ที่ไม่เดือดร้อนเช่นอยู่บนสวงสวรรค์เธอก็ยังสามารถไปนิพพานต่อได้ เพราะมันอยู่ที่ความตั้งใจตอนที่เรายังไม่ตายนี่แหละมันสำคัญ ถึงเธอจะ ไม่มั่นใจในความตั้งใจของเธอแต่มันก็ต้องมีสักครั้งหนึ่งที่เธอมั่นใจ มันไม่จำเป็นต้องมั่นใจทุกครั้งนะ ครั้งใดครั้งหนึ่งที่เธอได้ถวายทาน ได้ได้ตั้งใจที่จะทำทานของเธอ ไว้ในพระพุทธศาสนาจริงๆเห็นคุณของพระพุทธเจ้าเห็นสิ่งที่พระองค์ทรงสอนถึงความจริงทำให้เราเห็นแล้วว่ามันไม่มีอะไรเป็นสุขจริง เราจึงไม่อยากจะมารับสภาพความทุกข์แบบนี้ในภพหน้าชาติต่อไป เราก็บอกบอกกับใจตัวเองถึงเราจะเป็นคนที่มีบุญน้อยมีโอกาสได้ทำทานน้อยแต่เราก็เห็นความ จริงในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามันทุกข์เหลือเกิน เราก็ประกาศใจนะว่ามันทุกข์จริงๆถ้าทุกข์แบบนี้ชาติต่อไปไม่เอาดีกว่า ขอชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายนะ แค่นี้เพียงครั้งเดียวในในชีวิตของเธอที่มันมีใจตั้งใจจริงๆเนี่ย ครั้งอื่นๆอาจจะได้ทำบุญบ้างแล้วก็ใจของเธออาจจะสนุกเพลิดเพลินอะไรของเธอไปบ้างแล้วก็ไม่ได้คิดอย่างที่แบบจริงจังแบบนี้ ก็ไม่ได้หมายความว่าผลที่เธอคิดได้เพียงครั้งเดียวจะไม่มีผลมันมีผลใหญ่ ขอให้มันมีสักครั้งหนึ่งในชีวิตของเธอก็พอ การที่เรามีธรรมของพระพุทธเจ้าอยู่อย่างเดียวมันพอแล้วชีวิต เราไม่ต้องห่วงต้องมีอะไรมากไปกว่านี้แล้วมีสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเรามีใจเดินตามพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า พวกเธอหรือใครคนใดคนหนึ่งก็ตาม ที่ได้เข้าถึงความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ มันเป็นสิ่งที่มองเห็นแล้วมันชื่นใจ เพราะสิ่งที่พระองค์ทรงได้บำเพ็ญบารมีมายาวนานหลายอสงไขยกัป คนที่ได้ฟัง พระธรรมจากพระโอษฐ์ของพระองค์พากันมีความสุขมีความสุขมีจิตใจร่าเริงมีผลในการที่เข้าถึงความดีหลุดพ้นจากสิ่งต่างๆออกไปแล้วก็ไปเสวยความสุขบนสวรรค์บ้างพรหมบ้างนิพพานมากๆต่อมาก กำลังใจที่มันแน่วแน่เด็ดเดี่ยวนี่นะมันถึงจะเป็นทางที่จะบรรลุมรรคผลได้ เพราะอย่างนี้ที่เราเห็น อย่างที่เธอเห็น อย่างทุกคนก็ได้เห็นว่า อะไรจะมายิ่งใหญ่เท่ากับสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงให้เราไม่มี นั่นคือที่พึ่งอันยอดเยี่ยม และเราไม่จำเป็นต้องทำตัวที่จะไปอยู่กับในที่ที่พระพุทธเจ้า บอกว่าเธอจะเป็นเอกายโนเธอไม่ต้องเอกายโนแบบ นี้โอ้ฉันไม่เอาแล้วว่าฟังพระแล้วฉันไปกลับบ้านไปบอกบ้านที่บ้านเลยว่าฉันจะไปบวชชีแล้วล่ะ ฉันทิ้งทุกอย่างแล้วเรียนไม่เรียนงานไม่ทำฉันจะไปบวชชี ฉันจะไปอยู่วัดของฉันแล้วฉันไม่เอาแล้วทุกอย่าง ไม่มีประโยชน์อะไรบาทสตังค์ฉันก็ไม่อยากได้ฉันจะไปบวชชีอย่างเดียว ถึงว่าบวชได้สักไม่ถึงพรรษากลับบ้านเถอะ วัดนี้วุ่นวายหนอวัดนี้ขัดข้องหนอ มันไม่ได้อยู่อย่างนี้ มันอยู่ที่เราเห็นธรรมของพระพุทธเจ้าต่างหาก เราอยู่ยังไงก็ได้ไม่จำเป็น เราจะเป็นฆราวาสที่ มีลูกเป็นโหลก็ไม่เป็นไร มีภาระเยอะแยะก็ไม่ไม่ไม่จำกัดในสิ่งที่เป็นโทษอะไรกับการที่เราถึงธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศถูกไหมล่ะ มันอยู่ที่ใจเราเห็น ไม่ใช่เราจะต้องหนีทุกอย่างแล้วเราจึงจะเห็น ไอ้นั่นมันเรื่องของเรา เต็มหัวใจเราแล้วเราพร้อมที่จะเดินไปด้วยความสุขใจเราแล้ว ไม่มีอุปสรรคมาฝางเราแล้วไปเถอะ จะบวชก็ไปเถอะ มันก็ดีกับเรา แต่ถ้าเรามันยังไม่มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นก็อย่าไปอยากให้มันเกิด เพราะความอยากมันไม่ได้ช่วยอะไรให้เราสำเร็จหรอกนะปล่อยไปตามกาลละเวลา เวลานี้พระธรรมมีอยู่ เวลานี้พระอริยสงฆ์มีอยู่ เราสามารถทำใจของเราให้ถึงพระพุทธเจ้าได้ ทำไปเถอะขยันทำไป